Hello everybody สำบายดีพี่น้องสวัสดีจ้า Hello 大家好又見到我田雞仔，今日有咩唔同啊？ Hello everybody, come on, come to join with me. Today I have Isan food. วันนี้ก็จะมากินอัน มีกับข้าวอยู่สองอย่างจ้ะ <coughs> น้ำพริกปลาทู มีบะเขือแล้วก็มีแกง อันนี้แกง แกงอร่อยมากเลยจ้ะ แกงหมูสามชั้นใส่หน่อไม้ แกงเปรอะจ้า แกงเปรอะหน่อไม้ ใส่หมูสามชั้นใส่เห็ดจ้า มาเด้อแซ่บๆ ใส่ผักอีตู่ไปนำจ้ะ มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องมา มากินข้าวแซ่บๆนำกันจ้า มาเด้อจ้า มากินข้าวจ้า มาเด้อกินข้าวมาเด้อ Come to eat with me everyone today I have Isan food. อืมแกงหน่อไม้แซ่บแซ่บพี่น้อง แกงหน่อไม้ค่อยแซ่บแซ่บแกงหน่อไม้ใส่เห็ดจ้า อืม อร่อย แกงเที่ยวนี้อร่อยกว่าเที่ยวก่อนนะ อาจไปเป็นเพราะว่าค่อยใส่พริกหลาย ให้มันออกแกงให้มันออกเผ็ดร้อนจ้ะ ใส่ใบมังลักเยอะๆ แกงใส่หมูสามชั้นมาเลยแซ่บมีน้ำพริกปลาทูจ้ะ น้ำพริกปลาทูตำไว้ตั้งเป็นอาทิตย์แล้วแหละ อืมแซ่บวันนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าคะท่านผู้ชม เปลี่ยนแน่นอนจ้าวันนี้ เมื่อวานนี้ไปทำผมจ้า เมื่อวานทำผมไปย้อมผมมาเป็นสีชมพูนะคะ ผมดิฉันก็จะเป็นมีอยู่มีอยู่ รู้สึกว่าจะเป็นสีทองทองสีชมพูออกชมพูนะคะ ไปย้อมผมเป็นสีชมพูจ้ะ จะดูดูไม่แก่ อยากงาม อยากสวยอยากงามจ้า ขอกินก่อนนะจ๊ะ ตอนนี้อยากจะสวยอยู่จ้ะ เดี๋ยวจะถอดแว่นให้ดูนะคะ <laughs> เดี๋ยวจะถอดแว่นให้ดูความสวยจ้า ใส่เพื่อความเท่เพื่อความสวยนะจ๊ะ อยู่บ้านก็ใส่แว่นจ้ะ ไม่มีแดดหรอก <laughs> มันก็เป็นมืดมืด น้ำพริกปลาทูเอาไว้เก็บ เก็บเอาไว้ทำข้าวผัดจ้ะ มีมะเขืออยู่ไปซื้อมะเขือเมื่อวานนี้ได้มาหกลูก หกลูกร้อยกว่าบาทจ้ามะเขือหกลูกร้อยกว่าบาท วันนี้แกงพิเศษเน้นแกงหน่อไม้นะคะ เน้นแกงหน่อไม้จ้ะ ใส่หมูสามชั้น แซ่บแซ่บ อืม หมูสามชั้นหนึบ อร่อย กรอบอร่อย อยากใส่หมูสามชั้นนะแกงให้มันอร่อยนะพี่น้องต้องเอาหมูสามชั้นเนี้ย เอาไปลวกซะก่อน เอาไปต้มน้ำต้มน้ำลวกซะก่อนแล้วเอามาแกงมันจังแซ่บ เวลาจะเอามาแกงหรือจะเอามาผัดก็แล้วแต่นะเอาไปลวกซะก่อนนะมันจะอร่อยจ้ะ แซ่บหลาย มื้อนี้กินข้าวแซ่บอีกแล้ว อืม อร่อย วันนี้วันนี้รู้สึกว่าอากาศเริ่มเย็นลงหน่อยนะคะ ยี่สิบแปด องศาจ้าวันนี้นะคะ กลางคืนก็เย็นๆ สักเย็นๆนะตอนเช้าเนี่ย ยี่สิบเอ็ด องศา ตอนกลางวัน ยี่สิบแปด องศาจ้ามันเริ่มมันเริ่มจะเข้าหน้าหนาวแล้วแต่วันนี้หนาวรู้สึกเย็นๆ เดี๋ยวจะต้องเอาเสื้อผ้าหน้าหน้าหนาวออกมาแล้ว อืมแซ่บ อร่อยจ้าแซ่บพี่น้อง Very yummy everyone. Today I have fish chili sauce and uh, bamboo bamboo soup, bamboo with the pork with the uh, mushroom soup. Very yummy. แกงใส่เห็ดไปด้วยแซ่บแซ่บ เห็ดญี่ปุ่นกับเห็ดนางฟ้าใส่เข้าไปด้วย วันนี้กินข้าวเร็วนะคะวันนี้ กินข้าวเที่ยง แต่กินเร็วยังไม่เที่ยงหรอกกินแล้ว มาดูจ้าผู้ใดยังมาทันได้กินข้าวมากินข้าวนำกันจ้า <coughs> แกงไว้หม้อเบลอ <laughs> เมื่อวานเมื่อวานนี้สามีค่อยไปร้านไทย ไปตลาด ไปได้กับข้าวไทยมาจากก็เลยเอามาแกง แซ่บหลายพี่น้อง ขอกินข้าวแซ่บซุมื้อซุมื้อ เมื่อไหร่เมื่อไหร่ก็จะลดความอ้วนได้เนี่ย กินอร่อยทุกวันเลยจ้ะ ถ้ากินข้าวอร่อยเนี่ยมันจะลดไม่ได้เนี่ย มันจะลดความอ้วนไม่ได้ มันแซ่บซุมื้อไม่กินข้าวแซ่บซุมื้อ มันแซ่บแล้วมันกินข้าวได้หลาย มันจะลดความอ้วนไม่ได้จ้ะมามาถอดแว่นให้ดูนะคะ เป็นยังไงล่ะถอดแว่นแล้วงามบ่จ๊ะ <laughs> เดี๋ยวจะหาว่าใส่แว่น เดี๋ยวจะหาว่าไม่สวยแล้วใส่แว่นใช่ไหมล่ะ ถอดแว่นก็งามจ้า ผู้ใดว่าข่อยบ่งามก็เครียดเด้อ อืม อร่อยนะพริกเก็บไว้ก่อน เอาไว้ทำข้าวผัด น้ำพริกปลาทู อันนี้เน้นแกงจ้ะวันนี้เน้นแกง วันนี้เน้นแกงจ้า ทั้งแกงเนี่ยทั้งเผ็ดทั้งออกร้อน สีนี้สวยไหมคะ สีนี้ไปย้อมผมสีนี้สวยไหมคะ คอยว่างามด้วยล่ะ กินให้หมด กินแกงเกือบจะหมดละ เดี๋ยวเก็บไว้ใส่ใส่ตู้เย็นไว้ เอาไว้กิน พยายามลดอาหารไทยลงหน่อย เพราะว่าอาหารไทยเนี่ยหาซื้อยากแล้วก็แพง กินน้อยหน่อย แกงไม่มีย่านางใส่นะ ใส่ใบมัน ไปซื้อใบมันมาห้าเหรียญ มาขย้ำขย้ำขย้ำใส่แทนใบยะนางจ้ะมันไม่ มันไม่มีใบยะนาง ใส่กระแซบคือกันจ้ะ ใส่ใบมันนี่แหละ อืมกินหมดแล้ว โอ้ยเผ็ด <laughs> ทั้งเผ็ดทั้งออกร้อน มาเลยจ้าสำหรับผู้ใดอ่าวันเกิดนะคะ สุขสันต์วันเกิดด้วยจ้า邊個啊生日就祝你生日快樂啦！今日又係唔記得講廣東話嘅啊！今日我食咩咧？我食飲醬，有啲誒矮瓜啦，仲有啲誒嗰啲誒三層肉湯呢個誒有菇啦，有筍啦，烚咗嗰啲筍啊，誒誒東北食，我今日食東北菜啊，好味啊！呢個咧我鍾意食啊，呢個我鍾意食呢個好好食啊！呢個啊，不過有啲辣，有啲熱，食落去咧就會感覺係又熱啦，又興啦，食咗又熱又興啦，又辣啦，係嘛？咁啊好好食啊，好開胃嘅啊！สำหรับใครที่เข้ามาดูเข้ามารับชมอ่ากบน้อยนะคะอ่าขอบคุณสำหรับกำลังใจด้วยจ้ะขอบคุณหลายๆสำหรับกำลังใจที่เข้ามาติดตามกบน้อยฮ่องกงนะคะ ขอบคุณหลายๆจ้ากดไลค์กดแชร์กด subscribe ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าอยู่เป็นเพื่อนกันอยู่เป็นหมู่กันจ้ะพี่น้อง วันนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้าเอาไว้พ้อกับกบน้อยใหม่จ้าอ่าจอยกินนะตายกาบ๊ายบาย see you bye bye.